เพราะว่า
อะไรเข้าไป
ควายได้เป็นโตคนเดียว
เออ
ควาย แต่ว่าสิว่าแต่หนังควายกับควายได้เป็นโต
เป็นตัวเลย เอาแต่หนัง เออเอาแต่หนังบ่อิ่ม เอาแต่หนังบ่อิ่ม เสกเป็นโตเลยลงมา
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็
ผู้ดูช่องแม่ยายถอนดูเองทางนี้ก็มี FC ช่วยดูแลอยู่
ทำกับข้าวไม่ได้กินนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตาม
ยายสัน คุณยาย คุณยายลำก็สวย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ FC ขอบพระคุณค่ะ ทำให้มันสนุกไป ลุงจะได้ไม่เครียดนะคะ เร่งงานเพราะอะไร เพราะว่าพรุ่งนี้ลุงก็ต้องเดินทางไปมุกดาหาร
สวัสดีค่ะ อย่าต้อง
ยายก็ให้คำตอบยังไม่ได้ว่าพรุ่งนี้ยายจะอยู่เกี่ยวข้าวหรือจะไปมุกดาหาร ยายก็ให้คำตอบยังไม่ได้ ต้องรอพรุ่งนี้ก่อนนะคะ ถ้ายายไปมุกดาหารก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ถ้ายายไปเกี่ยวข้าวก็ฝากดูคลิปให้ด้วยเด้อ ถ้าไม่มีใครอยู่พรุ่งนี้น่าจะเกี่ยวข้าว ไลฟ์เกี่ยวข้าวได้นะคะ เพราะว่าเขาไปไลฟ์อยู่ที่ศาลนะ เราก็ไลฟ์เกี่ยวข้าว เออ ดูยายด้วย <laughs> ค่ะ ขอบคุณค่ะ กดให้กำลังใจ ขอบพระคุณค่ะ ขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ อยู่กับสมร ชาแนล นะคะ
สวัสดีค่ะพี่วรรณา ขอบคุณค่ะ พี่สุนิตา สวัสดีค่ะ
ลุงก็อยากร้องเพลงอีกนะ เมื่อกี้ลุงก็ร้องอยู่ ลุงก็ทำงานทั้งวันเนาะ ตั้งแต่เช้าดู FC น่ะ เหนื่อยแทนเหมือนกันนะ ลุงทำงานน่ะ
พอแล้ว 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 นิดนึง นิดนึง ยังมั่นอยู่
ก็จะเอาบล็อกดันๆ ไว้นะคะ FC นะคะ